ต้นเซเลอรี่นะคะ หรือว่าผักขึ้นช่ายฝรั่ง ตู้เย็นเต็มเมื่อเราซื้อมาเขาจะเป็นโคนโคนก็ตัดมาทั้งโคนนะคะ วิธีการเก็บให้ได้นานโดยที่ว่าไม่ต้องไปเปลืองเนื้อที่ตู้เย็น เราก็มาใส่ใน ในอะไรสักอย่างนะที่นั่นน้ำเนี่ยแล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่หนึ่งเดือนแล้วนะคะหนึ่งเดือนแล้วหนึ่งเดือนแล้วเราก็กินไปเรื่อยๆนะคะ กินตั้งแต่ กาบ นอกนอกนอกไปเรื่อยๆ แล้วกาบในเนี่ยเขาก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยที่ไม่เหี่ยวไม่ไรจนตอนนี้ออกรากแล้วนะคะออกรากแล้ว หนึ่งเดือน แล้วก็ออกรากแบบนี้เราก็เอาก้านใหญ่ๆออก ให้หมดหรือว่า กิน ไป เกือบหมดนะก็จะเหลือแต่ยอดอ่อนๆข้างในแล้วก็รากโคนรากนะคะ เราก็เอาไปฝังดิน ฝังดินแล้วก็จะแตกต้นใหม่ นี่นะคะ นี่คือโคนเก่า ที่ฝังดินไว้อันนี้สองเดือนแล้วออกแค่นี้แหละค่ะ ฝังดินไว้แล้วก็นั่นออกมาก้านยาวใหม่เราก็จะได้กินต่อไป นะคะเราก็สามารถไปไว้ข้างในได้นะคะในบ้านถ้าอยู่ต่างเมืองนอกเนี่ยช่วงนี้ดีแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวเราสามารถไว้ข้างในได้ อะเอาเม็ด ผักมาโรยไว้มันขึ้นนะคะเนี่ยทดลองผักกาดอะไรสักอย่างเห็นว่าเม็ดมันเก่าแล้วไม่รู้ว่าผักอะไรเอามาแย่ไว้นะคะมันขึ้นนะคะเนี่ย ไอ้ยะ อืมเห็นไหมคะต้นขึ้นช่ายฝรั่งเดี๋ยวพอโตอีกหน่อยเราก็ตัดตัดไปทำอาหารได้เลย ส่วนต้นนี้อันนี้เอามาไว้ที่หน้าต่างด้านหน้านะคะ นี่ไว้ในบ้านอันนี้รุ่นแรกต้นแรกนะคะอันนี้น่าจะสามเดือนละ ออกน้อยออกช้าแต่ว่าออกอยู่นะคะ อ้าวมีหญ้าขึ้นนะนึกว่าผัก หว่านเม็ดนางรักไว้นะคะนึกว่าขึ้นที่ไหนได้เป็นหญ้านะคะเนี่ยเพราะดินด้านนอกนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยแต่อันนี้ถูกแดดมากเขาจะเขียวจัดเลยนะคะ อันนี้เราลงดินแล้ว ไม่ต้องไปซื้อต้นใหม่นะคะนี่ เป็นการทนุถนอมสำหรับผู้ที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าเนื้อที่ด้านนอกไม่มีนะคะ เราตัดมาแล้วก็ กินไปก่อนแล้วก็แช่น้ำไว้พอออกรากเราก็มาฝังอย่างนี้แล้วก็ไว้ที่นอกหน้าต่างที่ได้แสงนะคะ อันนี้ผักกาดลุยนะคะผักกาดลุยหรือว่าผักกาดขาวปลีของของไทยเรานะคะแต่นี้ที่เขาเรียกว่า Chinese Cole นะคะเอามาทดลองแช่แล้วมันก็ออกดอกนะคะนี่มันขึ้น ออกรากแล้วอุ้ยตรงนี้ดินเลอะนะคะเนี่ยไม่มดเข้าเห็นไหมคะจะมีรากอยู่ข้างในนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนน้ำหน่อย